สระโบราณนะครับนะเนื่องจากเดิมนี้เป็นสระเก่ามาตั้งแต่โบราณ ของเดิมเนี่ยเป็นสระที่ ไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับนะเป็นสระธรรมดาแล้วก็เดิมตำแหน่งนี้เป็นแหล่งที่เป็นของ ที่ของราชมงคลมาก่อนนะครับต่อมานะครับ เมื่อ หกสิบแปด ปีที่แล้วนะฮะโรงพยาบาลสุรินทร์ก็ได้มาเริ่มตั้งนะครับซึ่งในช่วงที่มาเริ่มตั้งเนี่ยก็มีคนเล่าขานกันนะครับว่าเป็นสระที่มีอาถรรพ์นะครับนะฮะใครไปจับปลาจับเต่าจับสัตว์น้ำเนี่ยจะมีอันเป็นไปนะฮะใครลงไปอาบน้ำก็มีถึงชีวิตได้นะฮะนกบินผ่านก็นกก็จะตกนะฮะก็เป็นสระ ที่ร่ำลือกันเรื่องเรื่องเรื่องอาถรรพ์เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับเนื่องจากสระโบราณนี้เป็นสระของไม่ใช่ของโรงพยาบาลอย่างเดียวนะฮะนะครับมาเป็นสระของจังหวัดสุรินทร์นะครับชาวบ้านที่มาที่ ไม่ว่าญาติหรือว่าชาวบ้านที่มาป่วยไข้นะครับนะสิ่งแรกนะฮะสิ่งแรกนะฮะก็เป็นที่เคารพสักการะนะของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับนะ ใน การขอพรนะครับต่างๆนะครับนะไม่ว่าญาติป่วยไข้นะก็ยังมาที่อุทยานสระโบราณที่เจ้าปู่เจ้าย่ามาโดยตลอดนะฮะเป็นที่พึ่งนะที่พึ่งทางใจของ ผู้ป่วยและญาตินะฮะที่ไม่สบายนะครับ รวมทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับในยามที่ญาติผู้ป่วยมาเฝ้านะฮะ นะท่านสังเกตดูรอบๆสระเนี่ยนะนะจะต้องมีญาติคนไข้นะฮะมาบางทีมาปูเสื่อนอนเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลสุรินทร์ก็ได้ทำปรับปรุงสถานที่นะฮะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจมีรั้วรอบขอบชิด นะครับมีการ อย่างอย่างที่ท่านเห็นนะครับว่ามีการพ่นออกซิเจนต่างๆที่ปรับสภาพน้ำแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามนะครับแล้วก็เป็นแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจและแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งของชาวจังหวัดสุรินทร์ครับทางจังหวัดนะครับได้ มอบหมายนะให้โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับนะได้ดูแลเรื่อง ทำเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะซึ่ง ในวันที่ หก เมษายนนะครับก็จะทำพิธีนะครับ ทางโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับในในฐานะเจ้าของสถานที่นะครับเราก็ได้ดำเนินการนะฮะ หลายๆประการนะครับนะโดยในสิ่งแรกนะครับก็ที่เราได้ ปรับปรุงนะครับก็คือเรื่องน้ำนะครับในเรื่องคุณภาพของน้ำนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลสุรินทร์ได้มีการควบคุมนะฮะคุณภาพของน้ำนะฮะโดยวัดค่าออกซิเจนในน้ำนะครับแล้วก็ควบคุมนะฮะความใสนะความสะอาดของน้ำมาโดยตลอดนะครับ เราได้ปรับปรุงสภาพน้ำจากสภาพน้ำเนี่ย ค่า ดี โอ เนี่ยจากสี่นะครับตอนนี้ค่า ดี โอ เนี่ยมากกว่าเจ็ดขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาพน้ำที่ออกซิเจนเนี่ยอยู่ในปริมาณที่ มีคุณภาพดีแล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็เราได้มอบหมายให้โรงพยาบาลสุรินทร์ได้ปรับภูมิทัศน์นะฮะของ รวมทั้งความสะอาดนะฮะรอบๆเขาเรียกอุทยานสระโบราณที่เรา มามาในวันนี้นะครับนะเราได้ดูเรื่องความปลอดภัยนะฮะเราได้ปรับสภาพของความปลอดภัยในการ ในผู้ป่วยนะฮะที่จะมาเดินรอบๆสระนะครับนะฮะแล้วก็สภาพความสะอาดนะฮะความสวยงามต่างๆนะฮะก็ได้ปรับภูมิทัศน์ทั้งหมดเลยนะครับนะ